ครับตอนนี้ตอนเช้านะครับ เราก็จะอำลาเมืองเฟิ่งหวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสนะครับ ที่เขามาส่งเราเข้าในเมืองเนี่ยนะครับ เขาห้ามรถบัสที่เรา นำทัวร์มานะครับ อันนี้เป็นบัสของอุทยานนะครับ ของเมืองครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ ตอนนี้ก็รอกันนะครับ เพื่อที่จะ ออกเมืองนะครับ ไปขึ้นรถบัสที่เรา มานะครับ แล้วครับ ครับ ออกตรงเวลานะครับ8:10ครับ รถของเราเป็นผู้หญิงขับนะครับ ครับจะออก จากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ครับก็ผู้คนก็กำลังออกไปทำงานกันเยอะแยะนะครับ ป้ายรถนะครับ ถ้าเป็นป้ายสี เขียวสีฟ้าๆนะครับ จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นป้ายสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ ใช้น้ำมัน เขาแยกชัดเจนนะครับที่เมืองจีนนะครับ แต่เมืองไทยเรายังไม่ได้แยก นี่นะครับเนี่ยครับนี่สีเขียว มีฟ้า ครับ ถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟฟ้า พึ่ง
นะครับ
ครับสถานีรถไฟฟ้า ความเร็วสูงครับ
อย่าลืมเมียแล้วอย่าลืมผัว แล้วลืมเมียอย่าลืมผัวนะครับ
เฟิ่งหวงนะครับ รถ บัสเข้ามาจอดข้างในสถานีเลยนะครับถึงแล้วครับสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเฟิ่งหวงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับกว้างขวางตามสไตล์ของจีนนะครับ ครับ เมื่อกี้ รถบัสประจำเมืองมาส่งเรานะครับ นี่ก็ กว้างขวางครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในของสถานีรถไฟฟ้านะครับเฟิ่งหวงนะครับ ก็ หลังจากที่เราสแกนกระเป๋ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ นำพาสปอร์ตนะครับต้องไปเช็ค ครับ ที่เคาน์เตอร์นะครับ ก่อนจะขึ้น รถไฟนะครับ เช็คพาสปอร์ตครับคนต่างชาติภายในสนามบิน ไม่ใช่สนามบินนะภายใน สถานีก็จะมี ครับ เตียงนวดไฟฟ้านะครับบริการกว้างขวางนะครับ ตามสไตล์ของ ที่จีนนะครับ จีนทำอะไรต้องยิ่งใหญ่นะครับเพราะคนเขาเยอะนะครับ ตรงนั้นเป็นสถานีประตูทางออกไปขึ้น รถไฟฟ้านะครับ ครับตรงนี้คือ ประตูทางออกนะครับ เช็คอินเสร็จแล้วก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนั้นก็เป็นที่เช็คนะครับ ไม่มีตั๋วนะครับ เช็คพาสปอร์ต เช็คแล้วก็ที่นั่งนะครับ เช็คที่นั่ง ได้เลยนะครับ สำหรับคนต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ 6G6429 นะครับ โอ้มาแล้วนะครับ รถไฟนะครับ สายสีม่วงครับ ตู้ชานชาลาที่ 7 ครับ สถานีรถไฟ ฉางชานะครับ สิ้นสุดนะครับ สิ้นสุด ระยะทาง ครับบรรยากาศครับ สถานีรถไฟนะครับ ฉางชานะครับ อันนี้ทางลงมา กว้างขวางครับใหญ่โตโออามากนะอันนี้ไกด์นะครับไกด์ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นรถบัสและก็ รับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ เพื่อรอ ขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยนะครับ หน้าห้างนะครับ ห้างสรรพสินค้าครับ ตรงนี้สี่แยกวงเวียนที่ ถนนคนเดินเมืองฉางชานะครับ ก็บรรยากาศ คนก็เยอะมากครับ ครับโอ้โหนี่ร้านอะไรครับจะให้ลองทายครับ เขาซื้อของครับของกินครับ เป็นเป็ดนะครับเป็ด คึกคืนมากนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ย่านถนนคนเดินณเมืองฉางชานะครับ ตรงนี้ เขาว่าเป็นตึกทองคำนะครับ อ้าวเหลืองอลามนะครับ ถ้าเป็นทองหมดถ้าจะดีก็ น่าจะเอามาสักหน่อยครับ ก็ร้านขายทองนะครับ โอ้คนเดินเยอะมากนะครับ ย่านเขาเรียกว่าย่านถนนคนเดินนะครับ ก็จะมีห้าง นะครับ ห้างเยอะแยะนะครับ เหมือนทางฝั่งยุโรปอเมริกาเลยนะครับ
包包鞋子3折，包包鞋子3折，红酒选购
ย่านถนนคนเดินเมืองฉางชานะครับ
以旧换新，零工费，以旧换新，零工费，
เยอะจริงๆคนนะครับ
以旧换新，零工。